อ่ะโอเคนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ง่ายสุดเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้า E มีสนามไฟฟ้าขนาดเสมอคือ สิบสอง โวลต์ต่อเมตร จงหางานที่ใช้ในการเคลื่อนประจุทดสอบนะครับผม อ่า โดยที่มีประจุเนี่ย สามคูณสิบกำลังลบหกนะครับ จาก A ไป B ไป C นะ ทีนี้ เอ่อ ไอ้เจ้ารูปตัวนี้นะครับผม เอ่อ จะให้สังเกตก่อนนิดนึง คือรูปเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการเฉียงๆใช่ไหม แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย เอ่อ รูปตัวนี้จริงๆอ่ะ มันลักษณะมันจะเป็นเหมือนกับว่า เฮ้ย จุด A มันอยู่ตรงนี้นะ จุด A แล้วมันก็เคลื่อนที่ไปที่จุด B แล้วมันก็เคลื่อนที่กลับมาที่จุด C ดังนั้นนะครับ มัน ไอ้ระยะเนี่ย ระยะเอียงเนี่ย มันไม่มีค่ามาบอกนะครับ ดังนั้นก็ถือว่ารูปเนี่ยมันคือการเคลื่อนที่ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ลงกลับมาตรงนี้นะ อันนี้คือการตีความของโจทย์นะ ที่แสดงว่าค่าตรงเนี้ยคือค่าระยะ D คือการกระจัดนะครับ เราจะให้ตรงเนี้ยเป็นการกระจัดนะ ชึบ อย่างนี้นะครับ เราจะให้ตรงเนี้ยเป็นค่า D งั้นเรารู้อะไรบ้างนะครับ เราเอ่อรู้แล้วว่าค่า Q นะครับ ค่า Q นะครับ เท่ากับ สามคูณสิบกำลังลบหก คูลอมป์ มีค่าอะไรอีก ค่า E นะครับ ค่า E เนี่ยเป็น สิบสอง โวลต์ ถูกไหม สิบสอง โวลต์ต่อเมตร รู้ค่า D นะครับ ห้า เซนติเมตร ก็เป็น ห้า คูณสิบกำลังลบสอง เมตรแล้ว มี Q มี E มี D หา เอ่อ W จาก A ไป B ก็แทนสูตรไปเลยครับผม W นะครับผมจาก A ไปหา B เท่ากับ Q E D นั่นเองนะครับ แทนค่าตรงๆเลยนะครับ สามคูณสิบกำลังลบหก คูณกับ E ก็คือ สิบสอง นะครับ คูณกับ คูณกับอะไรเอ่ย คูณกับ เอ่อ เจ้า D ห้า คูณสิบกำลังลบสอง นะครับ ก็คูณมานะครับ คำตอบก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ลองนึกซิ เท่าไหร่นะ เอ่อ ห้าสิบสอง เป็นหกสิบ อ่ะ เขียนไว้ก่อน สาม คูณหกสิบ คูณสิบกำลังลบหก แล้วก็ลบสอง ใช่ไหม หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด แสดงว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณสิบกำลังลบแปด ก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด คูณสิบกำลังลบหก จูล เห็นไหม เก่งมากๆครับผม เสร็จแล้วข้อนี้ แค่นี้เองนะครับ